สวัสดีครับพี่น้อง ตอนนี้เราก็มาฮอดงานสมุทรปราการ ซาวด์แอนด์ไลท์นะครับ บางพลี เมื่อวานอยู่ อุบลครับมื้อนี้มาฮอด สมุทรปราการแล้วครับพี่น้อง โอ้โห แสงสีเสียง โอ้คืองามเนี่ย คืองามเนี่ยคืองามเนี่ย คืองามเนี่ย แบบสวยเลยครับ โอ้โหสวัสดีครับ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 โอ้ลูกพี่สวัสดีครับ สวยแท้ สร้างหมดสร้างหมดคือยังงามเนี่ยสร้างหมด สวัสดีครับผม สร้างหมดคือยังงามเนี่ย สวยงามมากครับ คืองามเนี่ย แบบงามเลยว่ะ
ไฟใหม่มากครับ ลองลองแน่ลองแน่
จักหลอดนั่นบาบาหนึ่งสองจักหลอดสิบสองบ่ แปด สิบหลอด คืองามเลย
ครับสวัสดีครับอาจารย์มดตัวนี้อุ้ยครับ นี่กว่าอาจารย์
อาจารย์ ก็เห็นคนนี้ยังเห็นไฟงาม
สร้างว่า
ไฟแสงสีโดยอาจารย์มดครับนี่เบิ้งโอ้ย
ว่าสิเพิ่นนี่เพิ่นไล่ของไหนว่าเพิ่นกลัวอะไร
เฮ็ดงามเฮีย ฝีมือฝีมือฝีมือไม่ตก ฝีมือไม่ตกเลย
มันจะมาหอดครับ สู้สู้ไฟเพิ่นนะครับ สร้างมาครับ
บ่ทันเลี้ยวเลี้ยวเราไป
ไฟตรงข้างล่างมาใหม่นะครับ
โอ้ยถ่ายรูปก็สิงามเลย โอ้
ครับใส่โหดครับ ไล่ คืออะไรครับเดี๋ยวที่นู่น
โอ้แบบงาม สวยงามเลยครับ โอ้ยถ่ายรูปก็ยังงามเนาะ
ถามถึงราคาบ้างเหรอ
ครับผม
บอกราคาได้นะอยากอยากรู้ตัวไหนถามได้นะราคา
ได้ครับราคามันไอ้มานี่มาดูไฟทั้งสีครับ ด่านด่านแรกคือเป็นไฟทั้งสี ของ
พี แอล เอส ครับผม
พี แอล เอส ครับ
โอ้
โอ้ สวยงามเด็ด
เออนี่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 งามโอ้
บีมเป็นสามแปดศูนย์ครับ
สามเป็นสิว
อ่าตัวใหม่ของ พี แอล เอส ครับผม
โอ้
rack หนึ่งสี่หมื่นสองพันบาทครับ
ได้กี่ตัวครับ
rack หนึ่งสองตัวครับ
สองตัวโอ้
อ่าเป็น beam beam strobe beam นะครับ
ตัวบีมมาใหม่ในวันนี้
ครับ เพิ่งมาใหม่ลงเรือมาได้สองวันเนี่ย
โอ้เป็นรางโอ้จอย แอลอี
หนึ่ง rack ถ้าซื้อในงานในงานเราคือ
ดีเลยนะ โอ้สามหมื่นบาทเป็นกี่ตัวครับ
มีสี่ตัว
ตัวเนาะ
อ่าเดี๋ยวเปิดซาวมีลำโพง Audio Center ใหม่ล่าสุด ที สี่ ห้าใบละสองหมื่นเก้า
มาหวาดไหวรถ
เขาจะมาหวานครับ
เดี๋ยวจะให้เปิดเสียง
เดี๋ยวเปิดฟังเสียงครับฟังเสียง
เมื่อคืนก็อยู่นี่เลยล่ะ
เอา
ก็กลับไปกลับมานี่เออ
ไอ้หมุนเสียงบ่ครับหมุนเสียงบ่
บ่เมื่อคืนวัน
เที่ยงครับ
ฟังเสียงครับมันใกล้ไกลครับสวยงามครับ มาจะว่าครับไกล
เอาก็กลับมาใหม่แล้วเนาะ
ดูมันดิคนเราสายันอยู่ไหน
นั่นนี่ครับ
เอาโอเคไปนั่งกันไปหนึ่ง
ติดตั้งแล้วครับบางเจ้า กำลังติดตั้งแล้ว
สวัสดีครับขอบคุณครับโอ้ตอนนี้กำลัง
โอ้มีหอดเครื่องบินมัน
โอ้โดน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 
โดนไง
เรามาดูเวทีกลางกันก่อนครับก่อนที่จะไปดูเครื่องเสียง demo ครับ
เวทีกลาง
ว่ากันเบิ่งไฟสีแบบงามเนาะเฮียโนเนาะ
เวทีกลางเช้าแล้ว อืม
สวัสดีครับผม
สวัสดีครับผมสวัสดีครับ
ทำมิกบ่ครับนี่ครับ โอ้ดูบอร์ดไฟครับดู เอ้ยตัวจะหลานหน่อยเนาะ อนาคตการไสยศาสตร์จะได้ใช้ครับ เราต้องรุ่น
เอาเวทีกลางเช้าแล้วบ่เนี่ย
เราไฟสีบางทีเราเราไปใช้ความสามารถดีเลยแล้วเราไปดี ซีนไฟญี่ปุ่นจะไป
อยู่ในเต็นท์
เห็นอะไรจะไหนมึงที่มึงต้องบีมมึงแสงบีมแสงบีม
อยู่ในเต็นท์
อ้ายบีม
ไทยทัศน์ครับ
ของไทยทัศน์เวทีไทยทัศน์นะครับระบบเสียงเย็บนะครับไฟสีนี่เป็นมูในเฟซบุ๊กเลย ก็ซื้อเราเรื่องละ ตู้เบียดหนึ่งสองสามสี่ห้าหกสิบสองตัวมันบ่เนี่ย ไม่ลงหน่อยที่นู่น
แค่นี้ก็เอาอยู่แล้ว แค่นี้ก็เอาอยู่แล้ว
สวัสดีครับสวัสดีแก้ววงศาครับสวัสดีครับสาคอนขันดามครับสวัสดีครับ
แสดงว่าไม่ได้เศร้าเลยเนี่ย แสดงว่าไม่ได้เศร้า
มือนี้บริษัทสิ
เออ
ครับมอนิเตอร์ก็เป็นของกิฟนะครับ
เวทีกลางครับเวทีกลาง
ที่กลาง
ไปไหนกันหมดเนี่ย
นะครับ
พี่หนุ่มไปไหนพี่หนุ่ม
สวัสดีครับโอ้ เชื่อกินนารงใจนรงค์ครับสวัสดีครับ
กำลังปิดเครื่องครับ
ครับ นะครับครับเป็นกิฟ ตัวนี้คือห้องไว้แล้วมันสีดังมันห้อง
ไปใส่อะไรเงี้ยไปใส่ บรรยากาศในงานครับบรรยากาศในงาน
สวัสดีครับวีรวัฒน์การช่างครับสวัสดีครับทุกท่านนะครับ นี่เราอยู่ที่บางพลีนะครับมา